สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้จะเข้าไปเก็บดอกกระเจียวสักหน่อยนะคะ ไปดูว่าดอกกระเจียวจะออกเยอะไหม เพราะว่าช่วงนี้ดอกกระเจียวกำลังจะทยอยออก ถ้าเราไม่ เก็บดอกกระเจียวมันก็จะ ดอกแก่แล้วก็จะบานไป ก็เหี่ยวแห้งไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่เก็บก็เสียดายนะคะ ช่วงนี้ออกใหม่ๆก็จะไปเก็บมาไว้ทำกับข้าวซะก่อนนะคะ เดี๋ยวตามแม่ใหญ่แอ๊กไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ <laughs> ไปเก็บดอกกระเจียวกันค่ะ เห็นแต่ต้น ต้นกำลังเกิดนะคะ อันนี้ อันนี้อ้วนๆนี่เป็นดอก เอาไว้ให้โตก่อนค่อยเก็บ ให้โตก่อนค่อยเก็บ เนี่ย เนี่ยต้นใหญ่ ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงที่ออกดอก อืม กำลังทยอยเกิด นี่เป็นหน่อต้นใบ นี่ยังไม่ออกดอกเลย กำลังจะออกดอก อืม ดอกกำลังจะโต ตรงนี้มีหลายดอก เนี่ย บานเต็มที่แล้ว สวยนะ ดอกกระเจียวพวกนี้เป็นดอกกระเจียวหวาน เนี่ยดอกพอดี พอดีกินนะคะ กินสดก็ได้ หวานนะคะ ถ้ากินสดเนี่ย เป็นกระเจียวพันธุ์หวาน กำลังจะออกนะ แต่ว่ามัน หญ้าเกิดเยอะ บาง บางต้นบางกออาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้กำลังทยอยออกเนี่ยดอกสวยจังเลย นี่แหละเอาไปนึ่งทำน้ำพริกอร่อย ดอกนี่บานเต็มที่แล้ว แต่ก็กินได้นะเนี่ย อืม อืม ดอกบานเต็มที่ละ ดึงเอา ยาว อืม ดอกตูม อืม แน่นแน่นแน่นมาก ดึงได้ไหมเนี่ย น่า ได้แล้ว อีกดอกหนึ่ง แน่น อืม อืม ดอกอ่อนๆ กำลังออก กำลังออก ปิดไว้ก่อน อืมมีแต่กำลังออก อืม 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 แน่น แน่นมากเลย อืมจะเอาได้ไหมเนี่ย อันนี้กำลังออก เอาไว้ก่อน มันยังเล็กกว่าหน้าค่อยเก็บ กำลังเกิดต้นยังไม่ได้เกิดดอกเลย นะคะ อ่า นี่มีแต่ต้นนะ เดี๋ยวรออีกสักพักค่ะฝนลงมานี่สนุกเก็บกินเลยค่ะ นี่กำลังออก ยังอ่อนอยู่ เอาไว้เก็บวันหน้า ดอกสีชมพูขึ้นมาแล้ว วันนี้ มาเก็บแต่เช้าได้กำใหญ่หนึ่ง สวยนะคะ วันนี้จะ เอาแต่ดอกกระเจียวนี่แหละ อย่างอื่นยังไม่ทันเก็บ ยังมีอีกหลายอย่างที่จะต้องเก็บในสวน เนี่ย ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ค่อยๆปลูกไป อีกสักหน่อยฝนตกก็ได้กินเยอะแล้วนี่ <laughs> สวยมากเลย ได้ดอกกระเจียวกำใหญ่
อืม พอดีอ่อนๆ กำลังสวย
ได้อาหาร ผักแล้วค่ะวันนี้ ผักอย่างอื่นก็มีเยอะนะคะ แต่ช่วงนี้กำลังดอกกระเจียวกำลังออกขอฮิตๆกินดอกกระเจียวก่อนค่ะ
ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ได้ นิดเดียวค่ะ ก็คงได้ ดอกกระเจียวลวกไปหนึ่งจานแล้วนะคะทำกับข้าววันนี้นะคะ ถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่ ก็ เข้ามาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ ลาแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ะ ต้นกระเจียวกำลังจะออกเป็นกอเลย เนี่ยกำลังจะออกอีกเพียบเลย โน่น นี่ก็ใช่ นี่ใช่หมดเลย อีกจักหน่อยออกดอกพรึบ สนุกกิน เนี่ย ใช่หมดเลย ว้าว นี่ไง ว้าว ใช่หมดเลยออกเป็นนอๆเป็นกอเป็นกอเลย เต็มไปหมดเลย